สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับก็ วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่จังหวัด นครนายกนะฮะวันนี้ก็เลยจะพาไป ไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ล่องแก่ง นะครับผมวันนี้ก็ อยู่ที่บ้านพักนะฮะ บ้านพักอยู่นะฮะ อ่าอันนี้คุณมีความสุขมากๆนะครับผมในการ ดูดบุหรี่ปลอมนะครับ <laughs> กำลังจะเดินทางออกไปนะครับ พูดนะครับนะฮะ ตามเลยครับ ตรงนี้อยู่สถานที่บ้านพักนะครับ ตรงนี้ฮะ เป็นบ้านภูฟ้าสามนะครับผม นี่คือสมาชิกทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ครับ
ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ครับทั้งหมดอยู่นี้ครับ ทั้งหมดอยู่นี้ครับ
ด้านหลังนะครับ
สวัสดีครับผมผม ไบรอันนะฮะ
อ่าบ้าน
วันนี้มากับวง Nice Time
ครับผม
นะฮะไปล่องแก่งกันนะครับผมในชีวิตผมไม่เคยล่องแก่งนะฮะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สองแน่นอนครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ